ไข้เลือดออกในจังหวัดลำปาง ณ วันที่ 2 กรกฎาคม 2556 ขณะนี้มีผู้ป่วยและผู้ต้องเข้าข่ายเฝ้าระวังแล้ว 1,540 ราย อำเภอที่มีผู้ป่วยมากที่สุดคืออำเภอแม่เมาะ รองลงมาคืออำเภอเมือง จากการสอบถามนายสิริชัย ภัทรานุธาภรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขลำปาง กล่าวว่า
ครับจังหวัดลำปางปีนี้ก็ถือว่ามีการระบาดของโรคไข้เลือดออกค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะอำเภอแม่เมาะซึ่งมีผู้ป่วยสูงสุด 119 คน เมื่อคิดเป็นอัตราป่วยก็ประมาณ 300 ต่อแสน ซึ่งสูงที่สุดรองลงมาคืออำเภอเมือง 637 คน หรือประมาณ 270 ต่อแสนประชากรนะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงมาก็เป็นแจ้ห่มเกาะคาเสริมงามแล้วก็งาว อำเภอที่พบน้อยก็คืออำเภอทางอยู่ด้านล่างก็คือเถินแม่พริก สบปราบนะครับ ทางโน้นจะมีน้อยหน่อย แล้วก็ การรณรงค์ที่เราได้พยายามช่วยกันทำในช่วง1เดือนที่ผ่านมา ก็คือเดือนมิถุนายนนี้นะครับที่ผ่านมาเราก็รณรงค์กันทุกวันทุกสัปดาห์ เพราะว่าต้องการจะไปแจ้งเตือนประชาชนให้ช่วยกัน ปรับสภาพแวดล้อมที่บ้าน ไม่ให้มีขยะรอบบ้าน ไม่ให้มีที่ลูกน้ำอยู่ได้ ก็คือเวลาฝนตกเนี่ยเมื่อมีขยะเยอะเนี่ยกองขยะซึ่งมันเป็นอุปกรณ์เป็นกระป๋องเป็นภาชนะที่มีน้ำขังได้เนี่ย น้ำก็ขังทำให้ลูกน้ำก็ทำให้ยุงก็ไปวางไข่แล้วมีลูกน้ำ แล้วก็จากนั้นก็เป็นตัวยุงอีกภายใน7วัน9วัน เราต้องไปรณรงค์ไม่ใช่ปราบตัวแก่แต่ไปรณรงค์ทำความสะอาดโดยการทำ5สอ ไปทำความสะอาดปรับสภาพแวดล้อมให้มันเกลี้ยงสะอาดไม่มีที่ที่จะให้น้ำขังได้นะอันนี้ก็ได้ขอความร่วมมือไปยัง สู่ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน เป็นพมจ.เป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยหรือท้องถิ่นทั้งหมดก็ได้ดำเนินการขอความร่วมมือไปหมดแล้ว ทีนี้สำหรับชาวบ้านนี่ก็ให้พี่น้องอสม.เดินตามบ้านไปช่วยบอกชาวบ้านช่วยกันดูแลหน่อยเพราะว่าไข้เลือดออกระบาดเยอะมาก บางอำเภอเนี่ย 70% ของหมู่บ้าน มีไข้เลือดออกหมดแล้วโดยเฉพาะอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ มีอยู่แค่ 30% ที่เป็นหมู่บ้านปราศจากไข้เลือดออกนอกนั้นมีไข้เลือดออกหมดแล้วก็เลยเชิญชวนว่า จะไม่ให้ไข้เลือดออกระบาดลูกหลานปลอดภัยจากการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ก็ต้องช่วยกันทุกบ้านนะครับช่วยกันทำความสะอาดบ้านอย่าให้มีภาชนะที่เป็นที่สำหรับขังลูกน้ำยุงลายเลยซึ่งบางทีท่านก็ไม่ได้เจตนาเช่นยางรถยนต์ก็ดีกระป๋องหรืออุปกรณ์อื่นๆ ไปกองสุมไว้เนี่ยเวลาฝนตกซึ่งช่วงนี้ก็ตกทุก7วันซะด้วยสิก็เลยทำให้มีน้ำไม่มีแห้งลูกน้ำก็มีโอกาสที่จะฟักตัวได้ภายใน8วัน9วัน ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยต้องเดือดร้อนนะครับบ้านไหน ไม่ดูแลก็ทั้งหมู่บ้านก็ต้องเดือดร้อนด้วยไข้เลือดออกเหมือนกันนะครับวิธีเดียวก็คือต้องปราบทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยคือทั้งยุงตัวแก่ก็พ่นยุงตัวเล็กก็คว่ำขันคว่ำกะลาหรือ ทำใส่ทรายเบตหรือถ้าบางท่านก็เป็นอ่างบัวก็ใส่ปลาหางนกยูงหน่อยก็จะทำให้ทุกอย่างมันเรียบ